สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาแกะของสะสมเกี่ยวกับเกมกันบ้างนะครับ นั่นก็คือเครื่องเกม Game Gear Micro เครื่องนี้ครับ เดี๋ยวมาดูหน้ากล่องกันให้ชัดนะฮะ ต้องบอกว่า Game Gear ตัวจริงเนี่ยวางจำหน่ายไปตอนปีประมาณ 1990 ครับ ซึ่งตอนปี 1989 เนี่ยจะมีเกมบอยออกก่อน ซึ่งตอนนั้นจะเป็นจอขาวดำอยู่เลยนะฮะ ในขณะที่ Game Gear ตอนออกปี 1990 เนี่ยเป็นจอสีแล้วนะฮะจำได้เลยว่ายุคสมัยนั้นเนี่ยกินแบตมาก แต่สมัยนั้นก็ไม่มีทั้งสองเครื่องนะฮะ ไม่มีตังค์ซื้อเหมือนกัน ดังนั้นวันนี้กลับมาจำหน่ายใหม่แบบไมโครเนี่ย ก็เลยต้องซื้อมาสะสมซะหน่อยครับ ตัวนี้จะเขียนว่า Game Gear Micro ครับ plus 4 ฮะ เพราะมี 4 เกม built-in มาในตัวเครื่องเลยครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยวางจำหน่ายมาทั้งหมด 4 สีครับ เดี๋ยวผม list ให้ฟังเลยนะฮะ สีแรกสีที่ 1 ครับ คือสีดำครับ มาพร้อมกับ 4 เกมที่ไม่ซ้ำกับสีอื่นนะฮะ นั่นก็คือ Sonic Outrun Puyo Puyo นะฮะ แล้วก็ Royal Stone ครับ สีที่ 2 นะฮะ นั่นก็คือสี blue ฮะ สีน้ำเงินนะฮะ จะเป็นเกม Sonic and Tails Gunstar Hero Baku Baku Animal แล้วก็ Sylvan's Tale นะครับสำหรับสีที่ 3 นะฮะ จะเป็นสีเหลืองครับ มี Shining Force Shining Force 2 Shining Force Final Conflict แล้วก็ Nazo Puyo นะครับ และสีสุดท้ายนั่นก็คือสีแดงกล่องนี้ครับ ประกอบไปด้วยสีเกมอะไรบ้าง มาดูที่หน้ากล่องกันเลยฮะ 4 เกมของสีแดงนะครับ จะมี Last Bible Last Bible Special The Double G อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกหรือ GG เนี่ยนะฮะ แล้วก็ Column ครับ ทั้งหมด 4 เกมฮะ คือแต่ละเครื่องแต่ละสีเกมไม่ซ้ำกันเลยนะครับ แต่ติดตรงที่ว่า อยากได้เครื่องสีแดงก็เลยต้องยอมเอาเป็นสีเกมนี้นั่นเองครับ คราวนี้เนี่ยต้องบอกกันว่าน่าจะจำหน่ายเฉพาะในญี่ปุ่น ดังนั้นเมนูทุกอย่างของตัวเครื่องจึงเป็นญี่ปุ่นครับผม คราวนี้มาดูแพ็กเกจกล่องกันนะฮะ ด้านหน้าครับ ด้านข้าง ด้านหลัง โอ้ ด้านหลังนะฮะ จะเป็นสีเกมของเครื่องสีแดงนะครับ นั่นคือ Last Bible Last Bible Special The Double G ตัวนี้อ่านไม่ออกนะฮะ แล้วก็คอลัมน์ครับ นี่ตัวกล่อง เดี๋ยวมาแกะดูไปด้วยกันนะฮะ สมัยนู้นไม่มีตังค์ซื้อนะครับ สมัยนี้เลยต้องซื้อซะหน่อย นี่แกะด้านไหนเอ่ย นี่เนี่ยครับ เอาล่ะ มาดูตัวจริงกันนะฮะ ตัวกล่องอยู่นี่แล้ว แล้วก็พระเอกอยู่นี่หลบก่อน เดี๋ยวดูคู่มือกันก่อนนะครับ ในส่วนของคู่มือ ก็น่าจะเป็นญี่ปุ่นหมดนั่นแหละ เพราะตัวเครื่องเหมือนจะจำหน่ายแต่ในญี่ปุ่นครับ Game Gear Micro อ่านไม่ออกนะฮะ แต่ดูรูปการส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของการดูแลรักษาซะมาก นี่มาดูด้านหลังดีกว่านะครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของการใช้งานจริงแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำปุ่มต่างๆ เช่น power switch นะครับ ช่องเสียบสายไฟ ช่อง headphone ปรับ volume นะครับ ปุ่ม start อันนี้จอสีนะฮะ จะชี้จุดต่างๆตนตัวเครื่อง ปุ่ม 1 ปุ่ม 2 ครับ ซึ่งก็คล้ายๆปุ่ม A ปุ่ม B ของ Nintendo นั่นแหละ ช่อง speaker นะครับ แล้วก็ cover คือสามารถเปิดมาใส่ก้อนแบตได้ด้วย นี่ฮะ นี่คือในกรณีเสียบสายไฟเล่นนะ ผมเข้าใจอย่างนั้น ส่วนถ้าใครต้องการพกพาก็สามารถใส่แบต 3A 2 ก้อนได้ นี่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรายชื่อเกมของสีทั้ง 4 ครับ หน้าตาเมนู อ่านไม่ออกนะฮะ ขออนุญาตผ่านนิดนึง แล้วก็สุดท้ายครับ บอกลูกเล่นของตัวเครื่องที่มาในตามยุคสมัยนะฮะ ก็คือมีระบบ Save State นั่นเองครับ Save State Load State นะฮะ ปรับความสว่างแล้วก็กลับเมนูครับ ซึ่งตรงนี้มันจะบอกว่าในกรณีอยู่ในตัวเกมแล้วต้องการใช้เมนูลัดพวกนี้เนี่ย ให้กดปุ่ม Start ค้างไว้ประมาณ 1 วิแล้วปล่อยมือครับ เมนูนี้จะปรากฏขึ้นมา นี่เอาล่ะ ได้เวลาดูเครื่องจริงกันแล้วนะครับ มาดูตัวจริงกันเลยดีกว่า นี่แน่กับ Game Gear Micro สีแดงครับ นี่ ถึงจะไม่รู้จักเกมในเครื่องเขาเรียกว่าเกมที่มาในเครื่องนะ แต่เนื่องจากอยากได้สีแดงนะครับทำอะไรไม่ได้เราต้องทำใจครับ นี่มาดูตัวจริงกันแล้วฮะ กับ Game Gear Micro เครื่องนี้มีความไมโครมาก ตัวเล็กจริงๆ เล็กขนาดไหนนะฮะ ขออนุญาตเทียบกับ Pendulum ให้ดูแล้วกัน นี่ Pendulum ยังแทบจะใหญ่กว่านะครับ แต่แถมจอ Pendulum ดูเหมือนจอจะใหญ่กว่าด้วยนะครับ ก็ถือว่าแปลกใหม่ดีกับการซื้อสะสมเครื่องเกมไซส์เล็กนะฮะ จริงๆ อยากให้ออกเกมบอยบ้างจัง แต่ไม่ต้องเล็กขนาดนี้นะ ออกมาแบบว่าให้ได้เล่นจริงดีกว่า คือตรงนี้มันเล่นได้แหละนะฮะ แต่ผมรู้สึกว่ามันเล็กเกินนะครับ ตัวเครื่องด้านหน้านะครับ ปุ่มทิศทาง ช่อง speaker นะครับ ปุ่ม 1 ปุ่ม 2 ปุ่มสตาร์ทครับ หน้าจอจอสี ด้านบนครับมาดูกันนี่ ก็จะมีปรับเสียงครับ ช่องหูฟัง ช่องชาร์จ ช่องใช้ไฟ เปิดปิดครับ แล้วก็ด้านหลังฮะเป็นใส่แบตเตอรี่ 3A 2 ก้อน เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ไปเลยนะฮะ เพราะไม่งั้นเรา test กันไม่ได้ ฮึบ นี่เนี่ย 3A 2 ก้อน จัดไป นี่พร้อมครับ กลับมาด้านหน้าเครื่องอีกครั้ง แล้วก็ power ฮึบ มายัง มาแล้วนะฮะ หน้าจอติดแล้วครับ เดี๋ยวโฟกัสให้ดูหน้าจอแล้วกัน เพราะตัวเครื่องเราเห็นกันแล้วเนาะ Game Gear Micro ครับ ดูสังเกตนิ้วผมนะ ใหญ่กดนิ้วเดียวแทบจะกด 2 ปุ่มได้นะครับ เสียงดังใช้ได้อยู่นะ นี่ คราวนี้ครับใช้งานผมขอโฟกัสจอก่อน หน้าจอนะฮะจะสามารถเลือกได้ทั้งหมด 4 เกมที่ใส่มา เอ๊ะ กดขวาไปได้อีก อ๋อ มีเกมเดียวกันแต่เป็น Easy Mode มั้งครับ นี่แน่ ก็เลยกลายเป็น 4 เกมกับ 2 ของแถมนะฮะ Last Bible Last Bible Special The GG อะไรนี่ แล้วก็ Column ครับ ถ้าจะไม่ผิดนะฮะ กดปุ่มนี้ปรับหน้าตาเมนูได้ จะเป็นแบบไซส์เล็กก็ได้นะครับ หรือเป็นไซส์ใหญ่ ข้างบนครับ ตรงนี้มี Setting นะฮะ รูปฟันเฟืองกดขึ้นไปดู มี Start Credit ครับ ที่เหลืออ่านไม่ออก แล้วก็กลับสู่เมนู ส่วนตรงนี้ขวาบนนะฮะ โฟกัสนิดนึงนะ ขวาบนน่าจะเป็นแบตเตอรี่ครับ คราวนี้ลองกดเข้าเกมดูแล้วกัน ผมลองคอลัมน์แล้วกัน Start ครับ เข้าเกมแล้วจอเล็กดีจริงๆเลย คอลัมน์ครับ เกมแนวอะไรเนาะ ปุ่ม Start สงสัยจะเป็นเหมือนแนว puzzle เฮ้ย ผมนึกว่าปุโยปุโย แป๊บนึงนะ พยายามจะโฟกัสให้ดูภาพเกมยุคก่อน ประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะ นี่แน่ ปรับสี ปรับไอตัวพลิกไปพลิกมาได้ คราวนี้เนี่ย ตัวตามคู่มือนะครับ บอกว่ากดปุ่ม Start ตัวนี้นะ ค้างประมาณ 1 วิครับ นี่มาแล้วฮะ เมนูก็จะสามารถกด Save State ได้แบบนี้เลือกสล็อตได้ หรือจะโหลดก็เลือกสล็อตโหลดได้นะครับ เผื่อใครจะไปใช้งานจะได้ใช้กันเป็น อุ้ยชนกล้องอีกแล้ว แล้วก็ปรับความสว่างได้ ใช่ไหม นี่ปรับได้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้คือกับเมนูเครื่องครับ นี่เรียบร้อยกับเครื่อง Game Gear Micro ครับเผื่อใครจะหามาสะสมเหมือนผมบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นแฟนเกมยุคเก่าที่แต่ก่อนไม่มีตังค์เดี๋ยวนี้ก็เลยค่อนข้างจะเก็บตังค์มาซื้อของสะสมพวกนี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่าเครื่องเล็กมากจริงๆ เล็กขนาดไหน นี่ฮะ Game Boy Micro เอ้ยไม่ใช่ เอ้ย Game Gear Micro อันนี้ Digimon Mini นะฮะ Pendulum Z นะครับ Digimon Neo นะฮะ เทียบไซส์ให้ดูว่ามันเล็กจริงๆครับ กับตัวนี้ อันนี้ Game Boy Pocket ครับ ตัวเบอร์เริ่มเลยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้มีโอกาสเจอกันใหม่นะฮะ จะหาอะไรมาแนะนำแกะให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ